บันเทิงนะครับทำงานวันแรกกับภาวะรถติดเช่นเคยนะครับ
ค่ะแต่เราทำมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ
นะ
เมื่อเช้านี้ค่ะพี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะผู้จัดละครแห่งค่ายทีวีซีนค่ะและคณะผู้บริหารช่องสามคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์คุณสุรินทร์กิตยาพงษ์พันธ์นำทีมนักแสดงจัดละครเรื่องสามทหารเสือสาวนะคะแล้วก็ทีมนักแสดงก็มีมาร์กี้น้องบอยปกรณ์ไม้พิรัตน์เก่งชัชวาลหวานหวานอรุณภาก็ไปมอบเครื่องฟอกไตจำนวนหกเครื่องค่ะซึ่งก็มาจากรายได้คอนเสิร์ตสามทหารเสือสาวแล้วก็จากการจำหน่ายเสื้อสามทหารเสือสาวนะคะไปมอบกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพื่อใช้รักษาทหารที่บาดเจ็บซึ่งทางพี่ปิ่นเองก็บอกว่าที่นำเครื่องฟอกไตมามอบก็เพราะว่ามีทหารป่วยจำนวนมากและเครื่องฟอกไตก็ไม่พอใช้รวมทั้งชื่อละครเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับทหารจึงเลือกที่จะทำบุญให้กับทหารแล้วก็ฝากขอบคุณแฟนละครที่ช่วยกันทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ปลาบปลื้มมากเลย กะว่า
ครับ
จะใช้พวกเราอีกนั่นแหละให้มา
อ๋อ
หาเงินกันอีก
ครับผม
เออเมื่อกี้นี้ได้ฟังจากท่านผู้อำนวยการแล้วก็พี่ๆที่ทำงานทางด้านไตเทียมเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออแค่นี้มันก็คงจะยังไม่พอก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยมาร่วมกันที่จะบริจาคเพิ่มขึ้นเราเองเนี่ยถ้ามีโอกาสเราก็อยากที่จะทำตรงนี้ต่อต่อยอดขึ้นไปอีกก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ท่านผู้ชมซีรีส์นี้ที่ทำให้เกิดบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
อนุโมทนากับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับส่วนข่าวนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของครูอีสอารีนะครับหรือนายวินัยนุ